ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สยามประสบปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจค่ะ พระองค์จึงทรงตัดทอนรายจ่ายลงหลายด้าน แต่จากหลักฐานหลายอย่างจะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงมีความเป็นห่วงงานด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติ และทรงให้ความสนพระราชหฤทัยในงานด้านนี้ตลอดรัชกาล รายการกษัตริย์นักประชาธิปไตยในตอนนี้ เราจะไปดูกันค่ะว่าการสืบสานงานด้านศิลปะวัฒนธรรมในสมัยนั้นมีอะไรบ้าง มีความสำคัญและเป็นการวางรากฐานต่อเนื่องมาจนปัจจุบันอย่างไร
จริงศิลปะมันเกิดในทุกชุมชนนะครับ แต่ว่ามันมีพัฒนาการ มันตอบสนองสังคมที่โตขึ้น มันตอบสนอง สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป มันตอบสนองความซับซ้อนในเรื่องของความวิจิตรต่างๆ ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้น เป็นการบูชานะครับทางศาสนาด้วย เป็นการที่แสดงให้เห็นถึงสรรเสริญพระเกียรติคุณอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งใน สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยถือว่าเป็นสถาบันที่ทำให้การศิลปะได้เจริญก้าวหน้าและเกิดพัฒนาไปสู่ขั้นของวิจิตร
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเนี่ยท่านมีสายพระเนตรที่กว้างไกลมาก แล้วก็ทรง ใช้เงินจำนวนน้อย จากกระเป๋าส่วนพระองค์ของท่าน รักษา หนึ่งดนตรีไทย สองนาฏกรรมไทยโขนนคร สามดนตรีดุริยางค์สากล เอาไว้ได้ ตลอดระยะเวลาเพียงแค่เจ็ดปีสุดท้ายของชีวิตของท่าน ที่เป็นพระเจ้าแผ่นดิน
ถ้าเรามองถึงช่วงที่มีการ ดุลยภาพนำคนออกแล้วก็จะมีการยุบกรมหรสพนะครับผมคิดว่ามันมันมันมีทั้งสองด้านนะทั้งในด้านที่เป็น ผลที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับอีกด้านหนึ่งเป็นเรื่องของโอกาส
ตอนช่วง รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกเนี่ยก็ดนตรีไทยมันเฟื่องฟู แล้วก็ในราชวงศ์จักรีเองก็มี เจ้านายที่สนพระราชทัยอุปถัมภ์ ดนตรีไทยเนี่ยก็หลายพระองค์อยู่มันมีวังมีวงดนตรีตามวังอะไรต่างๆเนี่ยบางทีบ้านขุนนางก็มีอย่างคุณหลวง ประดิษฐ์ไพเราะท่านก็รับใช้คลังวังบูรพามาก่อนอย่างเงี้ยมันมันก็อยู่ในราชสำนักนั่นแหละมันเป็นบริบท บรรยากาศทางทางดนตรีในราชสำนัก
ในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยการละครการดนตรีเนี่ยเฟื่องฟูมากก็จริง แต่พอสมัยรัชกาลที่เจ็ดปุ๊บเนี่ยเศรษฐกิจตกต่ำนะคะมีการยุบกรมมหรสพหลวง นะคะซึ่งเป็นแหล่งพวกครูเพลงดนตรีต่างๆเนี่ยจะถูกยุบไปนะคะพระองค์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งค่ะพระองค์ท่านก็ได้สละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการที่จะช้อนครูดนตรีหรือว่าคนที่มีฝีมือไว้ในอุปการะของพระองค์ท่านนะคะโดยที่ว่าพระองค์ท่านก็เรียนรู้จากศิลปินเหล่านั้นนะคะ
ดนตรีไทยเนี่ยอย่างน้อยมันเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติหรือเป็นหน้าเป็นตาของประเทศหรือของราชสำนัก ท่านก็จะมา เอาละมาทางดนตรีไทยโดยทรงเรียนดนตรีกับ ครูดนตรีที่ มีความสามารถโดยเฉพาะคุณหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงกับคุณหลวงไพเราะเสียงซออุ่นดุริยชีวินซึ่งท่านเป็นเอกทางด้านซอ คุณหลวงประดิษฐ์ไพเราะนิรนาถจนกระทั่ง รัชกาลที่เจ็ดนะทรง สามารถที่จะ ทรงพระราชนิพนธ์เพลงไทย ได้ไพเราะ ที่เราทราบกันก็สามเพลงอาจจะมีมากกว่านั้นยังไม่ปรากฏนะคะ
ก็มีเพลงราตรีประดับดาวนะคะเป็นเพลงเถานะคะดัดแปลงมาจากเพลงมองดูดาวเดิมทรงแต่งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อพระราชทานให้กับสมเด็จพระนางเจ้าไพพรรณีนะคะ เพลงที่สองก็คือเพลงเขมรละอองค์เนี่ยทรงพระราชนิพนธ์หลังจากเสด็จกลับจากอินโดจีนเดิมนี้จะเป็นเหมือนกับสำเนียงเขมรนะคะก็คือดัดแปลงมาจากเพลงเขมรเอวบางนะคะแล้วก็เนื้อร้องเนี่ยท่านดัดแปลงมาจากพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หก ก็คือเรื่องมะกะโท ส่วนเพลงสุดท้ายเนี่ยคือเพลงโหมโรงคลื่นกระทบฝั่ง เพลงนี้จะไม่มีเนื้อร้องแต่ว่า ทำนองเนี่ยจะเหมือนเสียงคลื่นที่กระทบฝั่งและทั้งสามเพลงนี้ ครูดนตรีไทยจะต้องสอนให้กับลูกศิษย์ นะคะจะเป็นชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้เลยว่าเป็นเพลงชั้นครู
พระองค์เองเนี่ยก็ให้ตั้ง วงดนตรี ไทยขึ้นมา สองวงถือว่าเป็นวงสำคัญนะ สองวงนี้ก็คือวง มโหรีหลวงฝ่ายในซึ่งเป็นวงผู้หญิงล้วนๆไว้รับแขกบ้านแขกเมือง เหมือนกับวงวงส่วนพระองค์แต่ให้เล่น กิจการบ้านเมือง <laughs> เป็นหลักคือเวลาแขกบ้านแขกเมืองมารับวงนี้รับมันก็ยังมีวงดนตรี ฝ่ายชายอีกวงหนึ่งซึ่ง คือเล่นเฉพาะกิจอย่างเช่นขึ้นพระตำหนัก เปี่ยมสุขวังไกลกังวลก็เอาวงนี้ไปเล่นเฉพาะกิจก็จะมีนักดนตรีก็คือคุณหลวงประดิษฐ์ไพเราะหลวงไพเราะเสียงซอเงี้ยหลายๆท่านเป็นวงที่ว่าเป็นพวกเจ้านายหรือขุนนางผู้ชายไปเล่นเงี้ยผล ก็คือมันสืบลูกสืบหลานเป็นครูดนตรีไทยมาจนถึง รุ่นปัจจุบัน
สำหรับดนตรีฝรั่งนั้น อันนี้ครับ ต้องชมเชยในในในพระราชอุตสาหะอย่างยิ่ง คือเริ่มต้นใหม่เกือบทั้งหมดโดยตามพระเจนดุริยางค์ปิติวัทยากรกลับเข้ามา แล้วก็มาเริ่มต้นสร้างวงเครื่องสายฝรั่งหลวงรัชกาลที่เจ็ดใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยเอาเด็กวัยรุ่นมาฝึกหัด แล้วก็ฝึกซ้อมกันที่ โรงละครหลวงสวนมิสกวัน ตรงนี้ครับสำคัญมากทีเดียวที่ทำให้วงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรเกิดขึ้นได้ พระเจนดุริยางค์ได้สร้างคนรุ่นใหม่เอาไว้ เพื่อทำเพลงไทยสากล โดยไม่รู้ตัวที่สำคัญคือในบุญเอื้อสุนทรสนาน กลายเป็นหัวหน้าวงดนตรี กรมโฆษณาการและเป็นหัวหน้าวงดนตรี สุนทรภรณ์ทุกวันนี้ ลูกศิษย์พระเจนรุ่นรัชกาลที่เจ็ดนี่คือรุ่นที่ทำให้การศึกษาเพลงไทยสากลเนี่ยเจริญมาก Music Education ในประเทศไทยเกิดขึ้นได้ เพราะสมบัติของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มอบผ่านมาทางพระเจนดุริยางค์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเนี่ยท่านเป็นห่วงนะว่า เงาะป่าเนี่ย มีอะไรดีๆเยอะในนั้นเนี่ยจะหายเสีย ก็ให้รื้อฟื้นเงาะป่าทั้งหมดเนี่ย ให้วงมโหรีหลวงเนี่ยของท่านเนี่ยบรรเลง เป็นวงดนตรีผู้หญิงล้วนๆมีอาจารย์เจริญใจสุนทรวดีเป็นคนสี ตีระนาดเอกบางครั้งก็ขับร้อง รื้อฟื้นเงาะป่า ทางด้านดนตรี รื้อฟื้นละครดึกดำบรรพ์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานฤทธิ์ นะฮะ ขึ้นมาโดยอาจารย์เจริญใจก็เปลี่ยนจากคนตีระนาดขึ้นไปเป็นเป็นตัวมาเดวีอะไรทำนองนี้นะครับเล่นทั้งเล่นทั้งอินเหนาเล่นทั้งต่างๆเพราะฉะนั้นต้องถือว่า ไม่ได้ทำแบบชนิดที่ฝึกซ้อมเราเล่นฟังกันเอง แต่มี production มี production ออกมาเป็นแผ่นเสียงด้วย ผลประโยชน์ที่ออกมาตอนนี้ก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้นำงานของอาจารย์เจริญใจทั้งหมด เอามาบันทึกแผ่นเสียงเอามาบันทึกเป็นแผ่นซีดี อันนี้ถ้าไม่ใช่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าทรง รักษาไว้โดยให้กลุ่มของลูกสาวเจ้าคุณเสนาะเนี่ย เก็บเพลงเหล่านี้ไว้มันก็จะไม่ออกมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ แล้วก็ดึกดำบรรพ์ ในที่สุดเนี่ยเมื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสร้างปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ มีละครดึกดำบรรพ์เป็นฉากๆไปเนี่ยก็ได้อาจารย์เจริญใจได้ปั้นเลื่อนได้ครูศรีนาถเสริมสิริ นะทั้งสามคนเนี่ยมาจากไหนมาจากโรงเรียนนาฏดุริยางค์ ซึ่งจอมพลป.ให้หลวงวิจิตรวาทการสร้างขึ้นไว้ก็เป็นพระมรดกของรัชกาลที่เจ็ดอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้น จุฬาลงกรณ์ก็ได้ดึกดำบรรพ์ไปทั้งหมด ธรรมศาสตร์ก็ได้เงาะป่าไปอะไรอย่างนี้เป็นต้น พอท่านสละราชสมบัติเมื่อวันที่สองเดือน มีนาคมสองสี่เจ็ดเจ็ด ทุกอย่างก็แทนที่จะ ลงเป็นศูนย์เพราะท่านสละราชสมบัติ แล้วเงินที่จ้างคนเหล่านี้ออกมาจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มันก็น่าจะเป็นศูนย์ไปหมดเลยเปล่าเลยครับมีคนที่ สติปัญญาเยี่ยมยอดในยุคนั้น ซึ่งเคารพพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเป็นอย่างยิ่งมากท่านผู้นั้นคือจอมพลป.พิบูลสงครามแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยบทบาทของจอมพลเนี่ยเขาจะเป็นจะต้องเอาชัยชนะทางด้านกฎทางด้านการเมืองให้ได้เพราะนั้นก็มีความมีความรู้สึกว่าจอมพลป.เนี่ยเป็นศัตรูกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างมากมายแต่แท้จริงเนี่ยเขาเคารพกันอยู่ เขาก็เห็นว่า ในเมื่อไม่มี วงเครื่องสายฝรั่งหลวง ไม่มี กรมมหรสพของหลวงอยู่ต่อไปอีกแล้วเนี่ยอย่ากระนั้นเลย สองสี่เจ็ดเจ็ดนั่นเขาก็เริ่มตั้ง กรมศิลปากรขึ้นมาใหม่แล้วเขาก็ช้อนงานของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกันไว้ที่กรมศิลปากร แล้วเขาก็ให้หลวงวิจิตรวาทการเนี่ยเปิดโรงเรียนขึ้นเหมือนกับ Academy of Music เนี่ย ให้ชื่อว่าโรงเรียนนาฏดุริยางค์ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์ซึ่งปัจจุบันก็เจริญขึ้นมาเป็นสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ที่สมเด็จพระเทพพระราชทานชื่อให้เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมรดกของรัชกาลที่เจ็ดทั้งหมดเลย ยังไงไงก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าคิดมากที่สุดก็คือว่า คนที่หลายคนเห็นว่าเป็นศัตรูของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเนี่ยกลับมองเห็นความสามารถและคุณสมบัติอันเลิศอันล้ำเลิศที่รักษาศิลปะไว้ได้ ก็คือจอมพลป.พิบูลสงคราม และลูกน้องของท่านที่ช้อนงานทั้งหมดของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเอามาไว้ที่โรงเรียนนาฏดุริยางค์ เพราะฉะนั้น พลังสติปัญญาของคนที่เคยอยู่ภายใต้พระเมตตาของรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยได้ถูกย้ายมาอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ทั้งหมด ทำให้วิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยมีความแข็งแรงแข็งแกร่ง แล้วก็สืบทอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ ผมถึงได้บอกว่างานของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าที่เกี่ยวข้องกับที่เกี่ยวข้องกับดนตรีนั้นไม่ใช่งานขี้ประติ๋วไม่ใช่งานเล่นสนุกสนุกของเจ้านายไทยคนหนึ่ง แต่เป็นงานที่ทำให้ประเทศชาติรุ่งเรือง แล้วเราเป็นหนี้ท่านมาจนทุกวันนี้
ด้วยพระอุปนิสัยและความสนพระทัยส่วนพระองค์ งานทางด้านศิลปวัฒนธรรม จึงเป็นงานที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งมั่นพัฒนาในฐานะพระมหากษัตริย์ เพื่ออำนวยให้ประชาชนชาวสยามมีวัฒนธรรมทางจิตใจที่งดงาม และในขณะเดียวกันก็ต้องก้าวหน้าสมสมัย
คงจะต้องสืบเนื่องไปเรื่องอื่นๆด้วย เช่นเรื่องของการ ท่านได้ก่อตั้ง ราชบัณฑิตยสภา มีสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านเป็นนายก แล้วก็ได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของพิพิธภัณฑ์ เรื่องของวรรณกรรม เรื่องของ ประวัติศาสตร์โบราณคดี
เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เพื่อที่จะ ทำหน้าที่ในการทำนุบำรุงงานทางด้านพวกพิพิธภัณฑ์โบราณคดี แล้วก็หอพระสมุด กับงานทางด้านศิลปากรการช่างและศิลปวัฒนธรรม
ความจริงแล้วเรื่องของพวกนี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้ว ก็คือมีการ ยกย่องวรรณกรรมหรือวรรณคดีที่มีชื่อเสียง เรียกว่ายกย่องโดยวรรณคดีสโมสร สมัยรัชกาลที่หกก็มีการเฟื่องฟูเรื่องของการแต่งวรรณกรรมอะไรมากมาย แล้วพระองค์เองก็รัชกาลที่หกเองก็ทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เอง ส่วนสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยท่านไม่ได้แต่งด้วยพระองค์เอง แต่ว่าท่านทรงให้ราชบัณฑิตต่างๆเนี่ยรวบรวมตำราต่างๆขึ้นมา
ถ้าเราจะมองไปเรื่องของการบันทึกต่างๆเหล่านี้เนี่ยคงต้องมองไปถึงเรื่องของสภาพทางสังคมของบ้านเมืองเราว่ามันมีพัฒนาการมาอย่างไรจากรัชสมัยรัชกาลที่สี่ที่เราได้ พบปะกับชาวตะวันตกที่มีทั้งมิตรมีทั้งไม่ใช่มิตรอะไรต่างๆเหล่านี้รัชกาลที่ห้าท่านได้ปรับปรุงบ้านเมืองวางรากฐานของการปกครองอย่างไรรัชกาลที่หกได้สอดแทรกเรื่องของความรักชาติเข้าไปในวรรณกรรมในศิลปวัฒนธรรมอย่างไรเมื่อขยายผลมาสู่รัชกาลที่เจ็ดนั้นผมว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นการเตรียมสู่ความเป็นประชาธิปไตยแน่นอนเพราะว่าผมคิดว่า พยายามที่จะทำเรื่องของความรู้ต่างๆที่กระจัดกระจายทั้งหลายเนี่ยให้เป็นรูปธรรมให้ชัดเจนเพราะว่าเรื่องของศิลปะการดนตรีวัฒนธรรมของเรานั้นในอดีตเราเรียนแบบมุขปาฐะคือเป็นการบอกปากต่อปาก การหลงลืมการ ถ่ายทอดมันก็มี เรื่องของการแตกต่างตกหล่นไปบ้างรวมถึงการสื่อสารกับคนที่ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เหมือนกับว่าอย่างครูเพลงสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเผื่อล่วงลับไปแล้วเนี่ย ก็ไม่มีการบันทึกไว้ใช่ไหมคะ มันก็สูญหาย แต่ว่าในสมัยพระองค์ท่านเนี่ยมีการให้บันทึกโน้ตสากล บันทึกโน้ตต่างๆ ให้เป็นรูปแบบ ที่สามารถศึกษาได้อะค่ะ
เรื่องของโน้ตที่ที่มีการจัดทำขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่วังวรดิต ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นใช้โน้ตสากลในการบันทึก ก็มีการบันทึกโน้ตขึ้นมา จำนวนมากมายเลย บุคคลดนตรีที่สำคัญสำคัญหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านสากลคือคุณครูพระเจนดุริยางค์นะครับ ในด้านดนตรีไทยคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ปริยาสนอดุริยางค์ท่านจันทร์วังทั่วพัทยโกศลอีกมากมาย ระดมความรู้ระดมมันสมองกันในการที่จะมาทำสิ่งที่เป็นมรดกสมบัติที่มันเป็นมุขปาฐะที่มันเป็นเสียงที่จับต้องไม่ได้เนี่ยทำให้เป็นเอกสารทำให้เป็นความรู้ที่จับต้องได้และไม่ใช่สื่อเฉพาะของเราเองเป็นโน้ตสากลที่สื่อออกไปสู่ต่างประเทศ รวบรวมได้ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพลงแล้วก็มีการหยุดไปเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองปัจจุบันโน้ตฉบับนี้ก็ยังมีการ อ้างอิงมีการศึกษากันอยู่ในสถาบันการศึกษาหลายๆแห่งรวมถึง จริงๆแล้วเรื่องของศิลปะมันมีชีวิตคือมีพัฒนาการไปเรื่อยๆแต่ว่าส่วนตรงนั้นแหละมันเป็นรากฐานที่น่าจะเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้มากที่สุดมากกว่าที่ครูเขาเล่าว่าอย่างไงแต่นี่คือการบันทึกที่เกิดขึ้นจริงๆในประวัติศาสตร์ครับ
ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยค่ะทางด้านการวางรากฐานทางวัฒนธรรมเนี่ยเราพบว่าพระองค์ท่านก็ไม่ได้ปิดกั้นสิ่งที่ใหม่แต่ว่าท่านก็มีการอนุรักษ์สิ่งที่เก่าเพราะท่านเคยตรัสไว้ว่าเมื่อมีสิ่งใหม่ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นอิทธิพลตะวันตกที่เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเลือกรับเพื่อมาประสานประยุกต์ใช้ให้กับเข้ากับวัฒนธรรมของไทยเราคือเราก็ไม่ทิ้งของเก่าแล้วเราก็ไม่ปฏิเสธของใหม่
หลังจากตรงนั้นแหละครับเรื่องของสังคมตะวันตกที่เข้ามา เข้ามาในสยามประเทศมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆมันเข้ามานานแล้วล่ะแต่มันในลักษณะที่แตกต่างกัน ถ้าย้อนกลับไปในสมัย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว วิทยุเราเริ่ม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ภาพยนตร์เราก็ใกล้ๆเคียงกันเรื่องของการฟังเรื่องของ รสนิยมต่างๆมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเริ่มมีวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามีสำเนียงของตะวันตกเข้ามามีเครื่องดนตรีของตะวันตกเข้ามาต้องมีการปะทะสังสรรค์กันก็มีกระบวนการคิดว่าอะไรที่มันจะเจอกันได้ บางอย่างเจอกันโดยปรับเข้าหากันบางอย่างเจอกันโดยยืมเข้ามารุ่นๆเลยอย่างเช่นเรื่องของแตรวง แตรวงชาวบ้านเราเอากลุ่มของเครื่องบรัสอะไรต่างๆมานี้มาแต่ว่าเราไม่ได้เพลงเล่นเพลงตะวันตกเลยเราเล่นยังเล่นเพลงคลื่นกระทบฝั่งเรายังเล่นลาดวงเดือนแล้วเราก็ยังเล่นด้วยคนที่เป็นคนดนตรีไทยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมว่าถือว่าเป็น มันเป็นยุคทองที่ต่อเนื่องมาจากรัชกาลที่หก เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองปุ๊บเรื่องนโยบายของภาครัฐที่เกิดขึ้นมันคืออะไรบ้างนอกจากวิถีชีวิตการกินการอยู่การแต่งตัว ดนตรีและวัฒนธรรมถูกใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะ บอกเล่าอะไรบางอย่างทิศทางของประเทศชาติมันจะไปทางไหนการสร้างลักษณะของชาตินิยมผ่านกระบวนการละครผ่านกระบวนการเพลง ที่ท่านหลวงวิจิตรวาทการท่านได้ทำไว้เยอะแยะมากมาย ในลักษณะของการเรียนดนตรีการเรียนละครอะไรต่างๆที่เป็นลักษณะของบ้านสำนักแต่เดิมนั้นก็ถูกการท้าทายขึ้นมาจากหน่วยงานภาครัฐที่ลุกขึ้นมาไม่ใช่กรมมหรสพแล้ว กรมมหรสพ ทำหน้าที่ในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ในเรื่องพระราชพิธีต่างๆมันกลายเป็นหน่วยงานที่เปิดกว้างสำหรับประชาชนเกิดกรมศิลปากรต่างๆเหล่านี้นะครับเด็กเล็กจากหลายๆบ้าน เมื่อเกิดการปฏิรูปการศึกษาเราเรียนดนตรีเรียนปี่พาทย์จากบ้านอย่างเดียวตีเก่งยังไงมันก็ไม่มีวุฒิอะไรต่างๆรองรับเมื่อสังคมเปลี่ยน อาชีพการงานเปลี่ยน เขาก็จะต้องปรับเรื่องของสถานภาพเขาด้วย เพราะฉะนั้นจากหลายๆบ้านก็มารวมกันอยู่ที่เดียวกัน นะครับ แล้วก็ ความรู้มันก็อาจจะมองได้ทั้งสองอย่างก็คือว่า ความรู้จากบ้านอาจจะจางไปบ้าง แต่ว่าหลายๆอย่างมันก็ถูกทำให้เป็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
ตลอดระยะเวลา เก้า ปี แห่งการครองสิริราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เราจะเห็นได้ถึงการเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลง และความสืบเนื่องของงานทางด้านศิลปวัฒนธรรมของสยามได้เป็นอย่างดีค่ะ และนั่นก็คือรากฐานที่สำคัญของงานทางด้านศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศไทยในปัจจุบัน ที่เราต้องสืบสานและส่งต่อให้ลูกหลานในอนาคต